สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาอยู่กับเจ้าคันนี้ครับ The New Chang'an Avatr 11 นะครับซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นรถยนต์ที่น่าสนใจมากๆนะครับหลายคนคงจะรอกันมาสักพักแล้วว่าเมื่อไหร่ Avatr จะมานะครับตอนนี้มาถึงแล้วนะครับต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยนะครับได้มีการเห็นนะรถ คิว ซี วิ่งกันบนถนนมากมายนะครับตั้งแต่ตอนนั้นที่ไปทดสอบรถยนต์ไฟฟ้าหลายรุ่นเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยได้เห็นกันอยู่พักๆอยู่ใน background นะครับกัน test กันอยู่วิ่งกันรอบประเทศเลยนะครับแต่ตอนนี้มาเปิดตัวให้ดูแบบเต็มที่แล้วครับไปดูกันเลยครับสำหรับ The New Chang'an Avatr 11 คันนี้ครับ ต้องบอกนะครับว่าแบรนด์ที่ชื่อว่า Avatr นะครับเป็นแบรนด์ของฉางอันนะครับเหมือนที่ผมพูดไปนะครับตัวนี้นะครับจะเป็น Avatr รุ่นแรกนะครับที่เอาเข้ามาขายในไทยนะครับซึ่งต้องบอกว่าภายใต้ร่มของฉางอันเนี่ยนะครับตัว Avatr เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ท็อปที่สุดหรูหราที่สุดที่นำมาขายแล้วนะครับตัว สิบเอ็ดเนี่ยจะเป็นตัวแรกที่นำเข้ามาขายนะครับแต่มี plan ที่จะเอาตัว สิบสอง เข้ามาในอนาคตเนาะแต่ว่าเราอยู่กับตัว สิบเอ็ด กันก่อนเพราะว่าเปิดตัวในวันนี้นะครับตัว Avatr 11 เนี่ยนะครับคู่แข่งชนเลยนะครับก็มีพวก Tesla Model Y นะครับเพราะว่าตัวนี้เขาแบ่งตัวเองว่าเป็นรถยนต์ Luxury SUV นะครับเทียบอีกอย่างอื่นก็มีพวก Deepal เอส ศูนย์ เจ็ด ที่คู่แข่งกันชนตรงกันในแบรนด์เลยแต่ว่าตัวนั้นเนี่ยจะเป็นไม่ใช่ Luxury จ๋าเหมือนเจ้าแบรนด์ Avatr แบบนี้นะครับเริ่มจากดีไซน์ด้านหน้าก่อนเลยนะครับจะเห็นว่า Avatr เนี่ยตัวดีไซน์โลโก้อะไรต่างๆจะเห็นว่าค่อนข้างที่จะ simple นะครับง่ายดายมากแบบนี้เป็นตัวสี่เหลี่ยมด้านหน้านะครับพร้อมกับตัวดีไซน์ที่เป็นตัว A Avatr เนาะมันก็จะดูเรียบๆหน่อยไม่ได้ดูแบบมีเส้นสายอะไรมากมายนะครับจะเห็นว่าไฟหน้านะครับดีไซน์นี่เป็น signature ของ Avatr ก็คือตัวสองแฉกแบบนี้นะครับอันล่างอันใหญ่ตรงนี้แล้วก็ด้านบนตรงนี้ซึ่งจะเป็นไฟ daytime running light แล้วจะเห็นนะครับว่าด้านล่างเนี่ยดีไซน์จะเป็นเรียบๆแบบนี้เลยนะครับถึงแม้จะเป็นตัวที่ดีไซน์ทำมาให้มันดูสปอร์ตหน่อยนะครับไฟหน้าก็เป็น แอล อี ดี ธรรมดานะอยู่ในนี้แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ด้านล่างเป็นตัวเรียบๆที่มีตัวรับอากาศเข้าไปเพื่อทำให้แบตเตอรี่เย็นลงอยู่ด้านหน้านะครับตามมาต่อที่ด้านข้างครับ จะเห็นว่าตัวนี้นะครับด้วยความที่ตัวนี้เป็นตัว long range นะครับจะเห็นว่าด้านในเนี่ยเป็นเบรก Brembo สีเหลืองนะครับก็คือ caliper ของ Brembo นะแบรนด์ที่บอกเลยว่าเน้น performance มากเลยนะครับด้านหน้าตัวนี้เป็นตัวโลโก้ Avatr เนอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ให้มาที่ผมบอกว่าอยู่ใน Luxury ค่อนข้างที่จะ segment เลยนะครับก็คือตัวยางให้ Continental Premium Contact หก มาเลยนะครับก็คือยางตัวเนี้ยนะครับจะเหมือนกันที่เห็นกันใน Audi เลยนะ Audi คิว แปด คิว เจ็ด ก็มีมาให้แบบนี้เลยนะครับให้มายางเนี่ยค่อนข้างที่จะสุดเลยนะครับจะเห็นว่ายางค่อนข้างที่จะหน้ากว้างเลยครับเป็น สองหกห้า เลยนะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับดู สองหกห้า สี่สิบ อาร์ ยี่สิบสอง นะครับตัวท็อปเนี่ยตัว long range นะครับจะได้ล้อขนาด ยี่สิบสอง นิ้วนะครับถ้าเป็นตัว standard range ธรรมดาเนี่ยจะได้เพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด นะแต่ว่าหน้ากว้างเนี่ยเหมือนกันเลยก็คือ สองหกห้า นะครับตัว ยี่สิบสอง เนี่ยก็จะได้ขอบประมาณ สี่สิบ นะก็ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันนะครับให้ยาง Premium Contact หก มาก็ถือว่าโหดอยู่เหมือนกันนะให้ยางแบบจัดเต็มมาเลยด้านข้างนะครับก็เป็นดีไซน์แบบนี้นะครับไซส์ชนตรงเหมือนที่ผมพูดไปคือ Tesla Model Y นะครับด้านข้างก็จะเห็นว่าการดีไซน์เขาเนี่ยเน้นความ aerodynamic ค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันทำให้รถลู่ลมอยู่แล้วรถไฟฟ้าก็จะดีไซน์แบบนี้หน่อยนะเห็นว่าหูกระจกอะไรต่างๆเนี่ยเขาคิดเรื่องเอ่อ aerodynamic มาดีมากพอสมควรเลยนะครับตัวนี้นะเป็นตัว long range ก็จะเห็นว่าการตกแต่งเน้นความหรูหราเป็นหลักนะครับเช่นตัวขอบเนี่ยประตูอลูมิเนียมนะครับด้านข้างก็มีพวกระบบเซ็นเซอร์อะไรมาครบถ้วนเลยประตูเนี่ยจะเป็นไฟฟ้านะครับ นี่ แบบนี้เลยหรูหรามากนะครับและมาพร้อมกับกระจกตัว frameless ด้วยนะครับแล้วเวลาปิดประตูเนี่ยตัวประตูจะเป็นแบบปิด auto แล้วก็ soft close มาให้ด้วยแบบนี้เลยนะครับดูหรูหราแล้วก็อลังการมากๆนะครับเนี่ยแล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับจะเป็นตัวดีไซน์เขาเขียนว่า Avatr ด้านข้างที่เป็นโลโก้เพิ่มมานะครับและด้านหลังก็จะเป็นตัวดีไซน์เนี่ย coupe แบบนี้ลงมาถึงด้านท้ายเลย ด้านหลังดีไซน์เนี่ยจะเป็นเส้นยาวตรงกลางแบบนี้ทั้งอันเลยนะครับเป็น light bar ขนาดใหญ่นะครับพร้อมกับตัวที่เขียนว่า Avatr ตรงนี้นะครับที่ Avatr เนี่ยจะไม่มี A นะจะเขียนว่า A V A T R เท่านั้นนะครับแล้วก็รุ่น สิบเอ็ด อยู่ฝั่งขวานี้นะครับแล้วก็ด้านท้ายเนี่ยจะเห็นว่าตัวดีไซน์ถึงแม้มันจะเป็น coupe เนี่ยนะครับตัวด้านหลังมันจะทำมาเหมือนรถซีดานปกติเพราะว่าตัวกระจกเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับมาพร้อมกับกล้องด้านในด้วยซึ่งกล้องตัวนี้เดี๋ยวเราจะเห็นกันด้านในว่ากระจกหลังเนี่ยนะครับถ้าบางคนมองไม่เห็นจากกระจกหลังตัวนี้สามารถปรับตัวกระจกมองหลังด้านในเนี่ยเป็นไฟฟ้าได้ด้วยนะครับถือว่าดีมากๆเลยนะตรงนี้ให้เป็นดีไซน์ feature แบบนี้มาจะเห็นว่าด้านใต้ตัวกระโปรงท้ายเนี่ยนะครับจะมีไฟตรงนี้ด้วยนะผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนะครับเป็นไฟตรงนี้มาพร้อมกับเซ็นเซอร์รอบคันด้วยแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะเห็นว่าด้านล่างเนี่ยดีไซน์เรียบๆนะค่อนข้างที่จะเน้น aerodynamic มากกว่าความที่จะเป็นดีไซน์สปอร์ตนะครับ มาดูแบตเตอรี่กันครับ ต้องบอกนะครับว่า Avatr สิบเอ็ด เนี่ยเป็นตัวที่เอาเทคโนโลยีล่าสุดของฉางอันทั้งหมดมาเลยนะครับ มาใส่เจ้าคันนี้เลยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าการชาร์จเนี่ยเร็วมากๆเลยนะ ตัวนี้นะครับ เอ ซี เนี่ยนะครับสามเฟสชาร์จได้เร็วสุดอยู่ที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์นะครับ และ ดี ซี เนี่ยชาร์จได้เร็วสุดครับ สองร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์ ทั้งจะเป็นตัวธรรมดาและก็ตัว long range นะครับ ไม่ได้มีการลดความเร็วการชาร์จมาเลยทั้ง สอง รุ่นนี้เลยนะครับ ตัวแบตเตอรี่เนี่ยนะครับต้องบอกก่อนว่าตัวธรรมดาเนี่ยอยู่ความจุนะครับอยู่ที่ เก้าสิบจุดสาม กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ และตัวท็อปตัวนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหกจุดเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมง ซึ่งถือว่าเป็นแบตที่ใหญ่มากๆนะครับ ตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยมีขนาดเท่ากันนะครับทั้ง สอง รุ่นเลยนะครับ สามร้อยสิบสาม แรงม้า สามร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร ทั้งตัวล่างและตัวท็อปนะครับ ที่ต่างกันก็มีการต่างเพียงแค่ตัวระบบแบตเตอรี่เท่านั้นที่มีขนาดใหญ่กว่านะครับ ตัวแบตทั้ง สอง รุ่นนะครับเป็น เอ็น เอ็ม ซี ด้วยนะครับ และการวิ่งเนี่ยนะครับเขาเคลมไว้ตัว Standard Range อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยแปดสิบ กิโลเมตร เอ็น อี ดี ซี นะครับ และตัวท็อปแบบนี้อยู่ประมาณ หกร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร เอ็น อี ดี ซี นะครับ ถือว่าไกลกว่าพอสมควรเลย ซึ่ง ด้วยตัวแบตเตอรี่เนี่ยที่มีขนาดใหญ่กว่าประมาณเกือบ ยี่สิบหก กิโลวัตต์ชั่วโมงเนี่ยผมว่าน่าจะเกิน ร้อย กิโลนะถ้าเอามาใช้ในชีวิตจริงเพราะว่า เอ็น เอ ดี ซี ไม่ค่อยจะตรงเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ด้วยความที่ตัวนี้เนี่ยนะมันเป็นมอเตอร์ขนาดเท่ากัน ก็เลยทำให้ตัว long range จริงๆเนี่ยอืดกว่าตัว standard range นะครับตัว long range เนี่ยศูนย์ถึงร้อย หกจุดเก้า วินาทีนะครับตัว standard range ศูนย์ถึงร้อย เพียงแค่ หกจุดหก วินาทีเท่านั้นนะครับถึงแม้ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับเบรกหน้าตัวท็อปที่เป็นตัวเบรก Brembo นะตัวล่างไม่มี แต่ทั้งๆที่ตัวล่างแรงกว่าผมว่าก็แปลกดีเหมือนกัน และด้วยความที่ตัวนี้เนี่ยถึงแม้จะมีขนาดมอเตอร์ที่เท่ากันแต่ว่าขนาดแบตเตอรี่เนี่ยใหญ่กว่าเลยทำให้รถมันหนักกว่าเลยศูนย์ถึงร้อยเนี่ยมันเลยได้มีเวลาแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมของเจ้าฉางอัน Avatr สิบเอ็ด นะครับต้องบอกเลยว่าตัวรถเนี่ยนะครับมีความยาวค่อนข้างที่จะกำลังดีนะครับความยาวทั้งหมดของรถยนต์อยู่ที่ สี่จุดแปดแปด เมตรนะครับและฐานของล้ออยู่ประมาณ สองจุดเก้าเจ็ดห้า เมตรนะครับทำให้ด้านในมีความกว้างพอสมควร ความสูงใต้ท้องรถนะครับหรือว่า ground clearance ของรถเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตรซึ่งถือว่าสูงอยู่เหมือนกันนะครับทำให้เวลาการขับขี่ต่างจังหวัดเนี่ยถือว่าทำได้แบบไม่ต้องกังวลอะไรเลย ตัวรถเนี่ยต้องบอกว่าช่วงล่างนะครับคู่หน้าเนี่ยจะเป็น double wishbone นะครับและด้านหลังจะเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า five link หรือว่า multi link นั่นแหละมันเป็น multi link สี่ก้านที่เพิ่มมาก้านหนึ่งเขาเลยเรียกว่า five link ตามสไตล์รถจีนแบบนี้อยู่แล้วนะครับเบรกเนี่ยจะเป็นดิสเบรกหน้าหลังเลยนะครับมาพร้อมกับช่องระบายอากาศทางด้านหน้าและด้านหลังเลย แต่ว่าตัวท็อปเนี่ยจะได้เบรกคู่หน้านะครับเป็นแบบเบรกคาลิเปอร์ Brembo สีเหลืองทุกคันเลยนะครับและอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือตัวพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ซึ่งต้องบอกว่าวงเลี้ยวเนี่ยแคบสุดในรุ่นเลยเพราะว่าวงเลี้ยวเนี่ยอยู่ที่เพียงแค่ หกจุดหนึ่งห้า เมตร เท่านั้นซึ่งบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะแคบเลยครับ นี่นะครับทุกคนขึ้นมาด้านในของเจ้า Avatr สิบเอ็ด นะครับบอกเลยว่าหรูหรามากๆ ผมค่อนข้างที่จะประทับใจกับดีไซน์ด้านในของมันเลยนะครับจะเห็นว่าตัวดีไซน์อะไรต่างๆเนี่ยดูหรูหราดูแพงดูแบบว่าอลังการมากๆเลย เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับจะเห็นว่าตัวดีไซน์เนี่ยนะด้านบนเป็นแดชบอร์ดหนึ่งชั้น ลงมาด้านล่างอีกชั้นหนึ่งซึ่งต้องบอกว่าตัวแดชบอร์ดด้านบนเนี่ยจะแยกกับด้านล่างเลยเพราะด้านล่างเนี่ยจะเป็นตัวการควบคุม infotainment ต่างๆ ทุกอย่างเลยนะครับดูแบบผมชอบมากเลยด้านในดูแพงมากเลย ต้องบอกก่อนว่าตัวจอที่ซ่อนอยู่ด้านในแดชบอร์ดทั้งสองฝั่งนี้เลยนะครับด้านหน้าคนขับกับคนนั่งเนี่ยจะเป็นจอ แอล ซี ดี ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วนะครับซึ่งถือว่ามีความสว่างที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับสำหรับจอ แอล ซี ดี แบบนี้นะครับและจอเนี่ยวางได้แบบเรียบและเห็นได้แบบง่ายดายมากเพราะเห็นกับตาชัดๆแบบนี้เลย และมองมาที่จอตรงกลางตัวนี้นะครับจะเป็นจอที่ Party Piece ของเจ้า Avatr สิบเอ็ด คันนี้เลยนะครับก็คือจอขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วเลยนะครับถือว่าขนาดใหญ่ใช้งานง่ายแล้วก็ชัดมากๆแบบนี้เลยนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าตัวนี้นะครับจะเป็นก็คือโมเดลเดียวการใช้งานคล้ายๆกับเจ้าเอ่อ Deepal เอส ศูนย์ เจ็ด แหละนะครับแต่มีการปรับจูนให้มันดูหรูมากขึ้นให้มันดูแพงมากขึ้นนั่นเอง อาจจะไม่สู้บางแบรนด์นะที่มันแบบว่าว้าวเรามีฟีเจอร์เยอะเรามีซอฟต์แวร์นู่นนี่นั่นลื่นอะไรต่างๆเนี่ยแต่ของเขาก็ไม่ได้แพ้กันนะครับจะเห็นว่าอะไรต่างๆเนี่ยดีไซน์มาดีนะครับอาจจะไม่ได้ลื่นเท่าคู่แข่งแต่ว่าผมว่าเขามีการดีไซน์มาได้สวยงามดีระดับหนึ่งเลยโหมดการขับขี่คันนี้มีทั้งหมด สี่ โหมดทุกรุ่นเลยนะครับมีโหมดประหยัดพลังงานนะครับโหมดสบายก็คือ Comfort มีเสียงด้วยนะครับโหมดสปอร์ต กำหนดเองนะครับซึ่งคือระบบ individual ซึ่งเราสามารถปรับได้ว่าเนี่ยปรับอัตราเร่งนะครับสบายมาตรฐานสปอร์ตการกู้คืนพลังงานมาตรฐานสูงนะครับการช่วยเหลือพวงมาลัยก็คือพวงมาลัยไฟฟ้าตัวนี้นะครับมีสบายมาตรฐานกับสปอร์ตนะครับแล้วก็การปรับเบรกนะครับมีมาตรฐานกับสปอร์ตซึ่งตัวนี้เนี่ยมีการปรับได้มากกว่าตัวธรรมดานะครับเพราะว่าตัว Long Range จะได้เบรกหน้าเป็น Brembo สีเหลืองแบบนั้นด้วยนะเลยทำให้มันดูเท่ดูสปอร์ตมากขึ้นด้วยนอกจากที่จะให้ฟีเจอร์ด้านนอกที่เป็นดีไซน์สีเหลืองมาแล้วนะครับด้านในนี้อะไรต่างๆก็ใช้งานได้ง่ายดายนะครับมาพร้อมกับประตูไฟฟ้านะครับเนี่ย เปิดได้เป็นแบบไฟฟ้ามันจะปรับได้เปิดสุดเปิดกลางเปิดเบานะครับและจะมีเซ็นเซอร์ด้านนอกก็ไม่ต้องกลัวที่ประตูจะไปชนใครหรืออะไรนะครับเนี่ยประตูไฟฟ้าแบบนี้นะครับกดปุ่มปั๊บ เนี่ยเปิดออกไปได้ง่ายดายมาก นะครับเวลาจะขึ้นก็ปิดนะครับหรือว่าตอนขึ้นรถถ้ามีกุญแจก็เหยียบเบรกประตูก็จะปิดแล้วก็ขยับเบาะเข้าไป ใน position ด้านหน้าแบบนี้เลยนะครับผมว่าเขาทำมาได้แบบดูหรูเหมือนรถยุโรปไปนะเอาจริงๆนะครับขึ้นมานั่งครั้งแรกนะครับอะไรต่างๆอื่นๆก็ใช้งานง่ายได้อันนี้เหมือนอะไรเหมือน Xpeng เลยนะนะครับสามารถเปิดปิดประตูได้เนี่ยกระจก นี่ เหมือนอะไรเหมือน Xpeng ไหมดูดึงขึ้นดึงลงได้เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับอะไรต่างๆอย่างอื่นก็ใช้งานง่ายได้นะครับแต่ยังขาดความเป็นปุ่มอยู่นะผมยังไม่ชอบรถจีนตรงนี้ที่ว่าเขาไม่ได้ให้ปุ่มอะไรมาเลยทุกอย่างต้องเข้าไปใช้งานภายในนี้หมดเลยนะครับเนี่ยแล้วก็แอร์นี่อันนี้สำคัญมากผมไม่ชอบอันนี้เลยจริงๆก็คือแอร์เนี่ยมันปรับกับมือไม่ได้ต้องปรับ เหมือน Taycan เลยจะต้องมาปรับในนี้นะครับแต่ Taycan มันคนละระดับนะแต่ก็ผมเปรียบให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับต้องปรับกับมือทุกช่องเลยนะช่องอากาศแอร์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับตัวแอร์เนี่ยต้องบอกก่อนว่าตัวช่องก็ไม่ได้ซ่อนอยู่ปกตินะตัวใหญ่เนี่ยนะครับจะอยู่ด้านบนบนแดชบอร์ดหนึ่งอันนะครับตรงกลางข้างหลังจอกลางแล้วก็ตรงกลางตรงที่ช่องชาร์จตรงนี้นะครับอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าให้มาครบถ้วนนะครับและอีกสองฟีเจอร์หลักนะครับใน Avatr สิบเอ็ด นี่เลยก็คือเครื่องเสียงของเขานะครับเครื่องเสียงด้านในรถนี้นะครับเป็นเครื่องเสียง Meridian นะครับซึ่ง Meridian เนี่ยถ้าใครไม่รู้จักคือเครื่องเสียงของอังกฤษนะครับใครที่เคยเห็นนะครับจะมีกันในจากัวกับ Land Rover รุ่นแพงที่สุดเท่านั้นนะครับเครื่องเสียง Meridian เนี่ยถือว่าดีมากนะครับแต่ต้องมาลองดูกันว่าในคันนี้จะเป็นยังไงนะครับด้านในนี้ผมพูดไม่ผิดเนี่ยยี่สิบห้าตัวเลยนะครับภายในรถเครื่องเสียงเยอะมากๆนะครับและด้านนอกก็มีอีกลำโพงอีกสองตัวซึ่งตัวลำโพงด้านนอกเนี่ยจะเบ่งเสียงออกมาเวลาเราขับในเมืองอะไรอย่างนี้เพื่อทำให้คนรอบข้างรู้ว่าเรากำลังขับไปอยู่นะครับด้านหน้านะครับจอคนขับก็เหมือนที่พูดไปใน แอล ซี ดี Digital Driver Display โชว์พวกฟีเจอร์อะไรต่างๆครบถ้วนนะครับและฝั่งคนนั่งตรงนู้นนะครับก็เป็นขนาดเท่ากันนะครับ สิบจุดสองห้า นิ้ว แอล ซี ดี เหมือนกันตัวนี้ก็สามารถควบคุมระบบเครื่องเสียงอะไรต่างๆได้จากตรงนี้เลยเนี่ยจะมีตัวระบบช่วยอะไรต่างๆครบถ้วนเลยซึ่งคันนี้ต้องบอกเลยว่าพร้อมขายแล้วนะครับทุกอย่างมีการจัดเป็นภาษาไทยครบถ้วนหมดแล้วเหมือนที่เราได้ยินเสียง Voice Assistant เมื่อกี้นะครับด้านในนะครับจะเห็นว่าตัวนี้เนี่ยมีการดีไซน์แบบ ที่เป็นหนังทั้งชั้นด้านบนด้านล่างทุกอย่างเป็นหนังหมดเลยขึ้นมาถึงขอบประตูนี่เลยซึ่งผมว่าทำให้รถมันรู้สึกหรูหราพรีเมียมมากๆเลยพวงมาลัยตรงนี้เป็นพวงมาลัยสามก้านแบบนี้ซึ่งเป็นการตัดด้านบนด้านล่างแต่ผมบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นพวงมาลัยที่ใช้งานง่ายนะครับไม่เหมือนรถจีนบางแบรนด์ที่ตัดบนตัดล่างแล้วมันใช้งานยากอันนี้ยังเป็นแบบมีความกลมอยู่นะครับใช้งานง่ายดายแบบนี้เลยนะครับตัว shortcut อะไรต่างๆก็ยังอยู่หลังพวงมาลัยอยู่นะครับฝั่งซ้ายเป็นตัวที่ปัดน้ำฝนนะครับแล้วก็ไฟอะไรต่างๆแล้วฝั่งขวาก็เป็นตัวเกียร์นะครับแล้วก็ตัว Adaptive Cruise Control ก็อยู่ด้านในนี้เหมือนกันขึ้นอยู่ด้านบนนะครับตรงนี้จะเป็นตัวกล้องมองหลังนะครับซึ่งในคันนี้เนี่ยจะเป็นกล้อง ที่เป็นกระจกมองหลังตรงนี้เลยสามารถเปิดไว้ได้ตลอดเวลาซึ่งจะเห็นว่าด้านหลังตอนนี้เป็น stage รถอยู่ก็จะเป็นตัว ดีไซน์ stage ด้านหลังนะครับถ้าขับจริงๆก็จะเป็นกระจกปกตินะครับกระจกมองหลังปกตินะแต่ถ้าไม่ชอบกล้องนะครับอยากมองกระจกเองด้านหลังก็สามารถปิดได้แต่ก็ต้องบอกก่อนว่ากระจกบานหลังของคันนี้ค่อนข้างที่จะเล็กแล้วก็แคบเลยไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่ด้านบนนะครับ Panoramic Glass Roof นะไม่ได้เป็นแบบเปิดได้นะครับเป็น Glass Roof ธรรมดาด้านหน้าเป็นแยกสองชิ้นนะครับแล้วก็ด้านหลังบานใหญ่อีกหนึ่งบานเลยนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยจะไม่ใช่เป็นกระจกชิ้นเดียวยาวๆทั้งหมดแบบนี้นะครับจะเป็นเนี่ยแค่ตัดแยกตัดแยกตัดแยกนะครับหนึ่ง สอง สามชิ้นนะเบาะอะไรต่างๆเนี่ยจะเห็นว่าด้านในเนี่ยนะครับเป็นการหุ้มด้วยหนังทั้งชิ้นทุกชิ้นทั้งหมดเลยนะครับด้านในคันนี้จะเป็นกึ่งข้างบนเป็นสีฟ้าและตัวเบาะอะไรต่างๆเนี่ยเป็นสีแดงนะครับพร้อมกับการตัดดีไซน์อะไรต่างๆเป็นสีทองด้วยนะครับทำให้มันดูหรูหราแพงมากๆนะครับและมาพร้อมกับเบาะแบบนี้มาดูเรื่องระบบเบาะกันนะครับที่ผมบอกไปนะเป็นเบาะที่ค่อนข้างที่จะครบถ้วนเลยนะครับเริ่มจากระบบระบายอากาศเลยนะครับสามารถปรับเปิดปิดได้นะเป็นเบาะเย็นนะครับมีทั้งสี่เบาะนะครับคู่หน้าและก็คู่หลังนั่นเองนะครับระบบนวดก็มีมาให้สำหรับคู่หน้านะครับเวลาเปิดตรงนี้นะครับจะเห็นว่ามีการปรับได้หลายโหมดนะครับเนี่ยคลื่นกดสลับนวดคลึงนะครับบ่าไหล่แล้วก็เอวสามารถปรับเอาได้เลยว่าเราต้องการนวดแบบไหนนะครับซึ่งก็ถือว่าดีมากๆเลยนะปรับได้สามระดับด้วยนะครับการนวดตัวนี้แล้วก็อีกอย่างนึงนะครับที่มีในเจ้า Avatr สิบเอ็ด ก็คือเบาะ Zero Seat นะครับซึ่งตัว Zero Seat ตัวนี้จะเหมือนกับตัวที่อยู่ในเจ้าพวก Hyundai Ioniq นะครับหรือว่า Kia อี วี ที่เราพาไปดูกันนะครับกดปุ่มปั๊บนะครับมันก็จะขึ้นมาและกำลังปรับอยู่แบบนี้เลย ด้านหน้าเนี่ยเบาะคู่หน้าจะมีตัวที่รองน่องสองอันนะครับซึ่งสามารถยกขึ้นมาได้เวลาเราปรับเป็น Zero Seat แบบนี้แล้วเนี่ยมันก็จะผลักออกมาสุดเลย แล้วก็ยกที่รองน่องขึ้นมาซึ่งทำให้การนั่งเนี่ยสบายมากนะครับสำหรับเวลาเรากำลังชาร์จอยู่นะครับอย่างเช่นเวลาการชาร์จเราก็สามารถเปิด Zero Seat นี้แล้วก็นอนได้แบบสบายๆระหว่างรอรถยนต์ชาร์จนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าการชาร์จของเจ้าคันนี้ทำงานได้ค่อนข้างที่จะเร็วครบถ้วนเลยนะครับอีกหนึ่งจุดนะครับที่ผมอยากเน้นก็คือดีไซน์นอกจากที่จะเป็นดีไซน์ตัวสีแดงตัดกับสีฟ้าตัวนี้แล้วก็คือระบบ Ambient Lighting ของเขาซึ่งบอกเลยว่ามีมาครบครันมากแล้วก็ตัวไฟเนี่ยซ่อนอยู่หลายที่มากเลยนะครับตัว tunnel ตรงกลางนี้นะครับที่มีลำโพงซ่อนอยู่ด้านหน้านี้นะครับแล้วก็ไฟเนี่ยต้องบอกว่าไปได้รอบคันมากๆนะครับไฟของคันนี้นะครับบอกเลยว่าปรับได้หลายสี มากๆนะครับผมค่อนข้างที่จะประทับใจเลยนะด้านในนี้นะครับแสงไฟบรรยากาศคันนี้นะครับสามารถปรับได้ทั้งหมด สองร้อยหกสิบ กว่าสีเลยนะครับเยอะมากเลยตรงกลางตรงนี้นะครับมีแท่น wireless charge มาให้หนึ่งอันตรงนี้ฝั่งซ้ายนี้นะครับวางลงไปก็จะชาร์จทันทีถือว่าเร็วมากเลยนะครับและตัวการชาร์จเนี่ยก็สามารถวางการ์ด เอ็น เอฟ ซี ได้ด้วยนะครับแทนที่จะพกกุญแจตลอดเวลาก็สามารถใช้การ์ด เอ็น เอฟ ซี ทดแทนได้นะครับถือว่าด้านในเนี่ยจัดมาเต็มมากเลยครับสำหรับ Avatr สิบเอ็ด คันนี้ครับ ขึ้นมาด้านหลังของเจ้า Avatr สิบเอ็ด นะครับนี่ประตูไฟฟ้าเหมือนกันนะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะครับนี่ขึ้นมานั่งแบบนี้แล้วถือว่ารู้สึกหรูหรามากเลยนะครับ legroom เนี่ยมีพอสมควรเลยนะครับด้านหน้าใน driving position ของผมนะครับเห็น legroom ไหมมีเยอะอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็ headroom เนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับถึงแม้จะเป็นดีไซน์ที่เป็นแบบ coupe หน่อยๆนะครับตัวนี้เนี่ยนะครับถือว่านั่งได้โอเคเลยนะครับถึงแม้ด้านใต้เบาะเนี่ยจะไม่สามารถสอดขาเข้าไปได้เท่าไหร่นะครับผมสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า นั่นก็ถือว่าโอเคนะครับนั่งได้ทางไกลสบายๆเลยนะครับด้วยความที่ตัวเบาะตัวนี้นะครับเป็นหนัง honeycomb แบบนี้ทำมาได้ดีไซน์ดูแบบดีนะครับแล้วก็นั่งโฟมเนี่ยถือว่าทำมาได้ดีมากด้วยนะครับนอกจากนั้นแล้วก็จะมีตัวเบาะเย็นมาให้ด้วยนะครับด้านหลังนี้สำหรับสองคู่ด้านหลังนี้เลยนะครับแต่จะไม่มีเบาะนวดนะ มีเฉพาะด้านหน้าคู่หน้านะครับตรงกลางตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่าเป็นที่วางแขนแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมกับที่ใส่โทรศัพท์ได้สองเครื่องซึ่งจะล็อกอยู่ตรงนี้เลยนะครับทำมาได้ดูดีเหมือนกันนะเนี่ยเป็นหนังสีน้ำตาลแบบนี้เหมือนกันนะครับและตรงนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วนะครับยื่นออกมาได้แบบนี้แล้วก็ใส่แก้วลงไปได้นะครับมาพร้อมกับช่องปรับอากาศด้านหลังอีกสองช่องนะครับมีมาให้ก็ถือว่าดีอยู่เหมือนกันนะครับอะไรต่างๆก็ถือว่าโอเคใช้งานง่ายได้ปกติด้านหลังนี้นะครับมีไฟส่องสว่างมาให้ด้านหลังอีกสองอันนะครับแล้วก็นั่งเนี่ยถือว่าสบายๆเลยครับสำหรับฉางอัน Avatr สิบเอ็ดคันนี้ครับ ครับทุกคนตอนนี้ผมขึ้นมาอยู่ในเจ้า Avatr สิบเอ็ด แล้วนะครับต้องบอกเลยว่าความรู้สึกแรกนะครับคือว่าอืมมันขับดีอยู่เหมือนกันนะครับเอาพวงมาลัยก่อนเลยพวงมาลัยค่อนข้างที่จะเบาอยู่เหมือนกันนะครับลองขับมาเนี่ยไปได้ ถือว่าโอเคอยู่นะดูพวงมาลัยเบามากนะครับมีระยะฟรีมาให้เล็กน้อยนะครับใช้งานง่ายได้นะครับและอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึก นะครับก็คือตัวช่วงล่างเนี่ยนะครับทุกคนมันนิ่มพอสมควรเลยเนี่ยอยู่บนถนนที่เป็นตัวพื้นหินหน่อยนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับนี่ด้านข้างถ้าเปิดไฟเลี้ยวจะมีกล้องตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วออกนะ หน้าคนขับเนี่ยนะครับจะมีจอตัว Digital Driver Display นะครับที่โชว์เส้นถนนแล้วก็รถรอบข้างครบนะครับเป็นจอตอนนี้จะเป็นสีดำอยู่
About to enable free
นะครับนี่มันจะขึ้นเสียงอะไรต่างๆเนี่ยผ่านมาตรงหูเลยนะครับไม่ได้ผ่านลำโพงตัวใหญ่นะครับเช่นพวกระบบ navigation อะไรต่างๆเนี่ยมันจะบอกตรงหูนะครับเพราะลำโพงเนี่ยอยู่ในนี้เลยนะครับด้านหน้าเนี่ยคนขับจะมีตัว กล้องนะครับที่อยู่ตรงหลังพวงมาลัยนี่เลยนะครับเพื่อดูหน้าคนขับว่าเป็นยังไงบ้างเรามาลอง adaptive กันสักหน่อยดีกว่าไหนๆนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูหน้าคนขับเป็นยังไงนี่ ดูนะครับหน้าคนขับเป็นแบบนี้นะแล้วก็ปรับความเร็วได้โดยการปรับข้างขวานี้นะครับเนี่ยเพิ่มความเร็วเนี่ยจะเห็นไหมตัวมอไซค์เนี่ยวิ่งผ่านก็จะเห็นขึ้นด้านหน้า นะครับ นี่ก็โอเคอยู่นะ แล้วก็จะเห็นว่าด้านหน้าเนี่ยมันจะขึ้นว่า
I A C C exited.
มีตัว ระบบ lane change ด้วยนะครับซึ่งเวลาเราขับบนทางด่วนหรืออะไรเงี้ยเราเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนเลนให้เราด้วยนะครับเดี๋ยวผมลองเปลี่ยน drive mode สักหน่อย ตอนนี้เรา eco อยู่ลองเข้าสปอร์ตนะ ยา คันเร่งตื่นขึ้นมาเลยนะครับลองกดดูเฮ้ย เฮ้ยใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ แบบนี้เลย นะครับตัวคันเร่งตื่นขึ้นมาพวงมาลัยมีน้ำหนักมากขึ้น นะครับเนี่ยลองเข้าดูนะเหยียบสักหน่อย นี่สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเฮ้ยโอเคนะ ใช้ได้เลยนะครับถึงแม้จะเป็นเพียงแค่ขับหลังเนี่ยนะครับตอนนี้ไม่มีตัวมอเตอร์คู่เอาเข้ามาขายนะครับก็ถือว่าโอเคนะ แรงม้าก็เหลือเฟือแล้วนะครับสามร้อยสิบสามแรงม้านะครับสามร้อยเจ็ดสิบนิวตันเมตรวันนี้ผมพูดไป นะครับตัวพวงมาลัยเนี่ยหนักขึ้นนะระยะฟรีหายไปเล็กน้อยนะครับเนี่ยดูเลี้ยวปุ๊บไปปั๊บเลยตอนนี้นะครับเอียงไปเอียงมาแต่ตัวช่วงล่างเนี่ยเป็นตัวปรับไม่ได้นะครับคู่หน้าเป็น double wishbone นะครับและด้านหลังเป็นตัว multi-link ที่เขาเรียกว่า five link ตามสไตล์รถจีนนะครับก็คือ multi-link สี่ก้านนี้เพิ่มมาอีกก้านนี้เขาเลยเพิ่มเป็น five link ซะหน่อยนะแต่ผมว่าช่วงล่างอ่ะเหมือนที่พูดไปมันเน้นความสบายซะมากกว่าแทนที่จะเป็นตัวระบบที่ แบบว่าขับสปอร์ตนะครับซึ่งก็เข้าใจได้เพราะว่าเป็นตามแบรนด์ Avatr เป็นรถยนต์ที่เน้นขับสะดวกสบายซะมากกว่านะ นะครับคันนี้ภายในเป็นสีขาวนะดูมันดูดูโปร่งกว่าคันที่เราไปรีวิววันนั้นเพราะว่าภายในเนี่ยสีขาวด้านนอกก็สีขาวเหมือนกัน มา ดู เข้าซอกซอยใช้งานง่ายมากเลยพวงมาลัยเบาดี นะ ช่วงล่างเนี่ยผมว่ามันจะเอนไปทางความสบายหน่อยนะครับเมื่อเทียบกับ คู่แข่งแบรนด์อื่นที่จะเน้นความขับสปอร์ตหน่อยเนี่ยข้ามลูกระนาดก็นิ่มๆนะครับแต่จะมีความนิ่มปลายสูงอยู่พอสมควรนะครับช่วงล่างตะกี้ลองขึ้นตัวลูกระนาดมันมีความเด้งตามมาเล็กน้อยนะครับแต่ก็ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันนะครับไม่ได้แบบว่าเด้งกระดอนอะไรมากมายขนาดนั้นในขนาดอยู่ในโหมดสปอร์ตในเมืองยังพอใช้ได้เลยมันไม่ได้แบบว่าจี๊ดจ๊าดมากนะคันเร่งเนี่ยผมลองกดดูกดเบานะดู มันก็ไปเบาๆยังไม่ได้แบบว่า กดปึ๊บปึ๊บ ใส่เบาะเลยนะครับมันยังไปได้แบบลื่นๆ smooth smooth อยู่ไม่มีปัญหานะครับอ่ะนี่ครับมาดูเลขกินไฟกันสักหน่อยดีกว่านะครับช้าอยู่นะครับ ตัวแบตเตอรี่กันนี่ สี่ร้อยสิบสอง กิโลเมตร เอ็น ดี ซี นะครับ แบตเหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ดู energy curve กันนี่ ยี่สิบห้า กิโลที่ผ่านมานะครับ ตัว energy consumption ของคันนี้อยู่ที่ สิบแปดจุดสอง กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ปรับเป็น ห้าสิบ ก็เพิ่มขึ้นหน่อยนะครับ เพราะวันนี้ก็ test กันแบบขับในเมืองกันหน่อยนะ route ประมาณนี้นะครับ ก็จะกินไฟหน่อยนะครับนะลองเพิ่มความเร็ว ตอนนี้รถเริ่มโล่งขึ้นแล้ว ห้าสิบ หกสิบ นี่เพิ่มความเร็วขึ้นมาแล้วนะครับ ขับเร็วขึ้นหน่อย นะ ก็ถือว่าโอเคนะนะครับ ช่วงล่างเนี่ยถือว่านิ่มอยู่เหมือนกันนะครับ มันจะเน้นความนิ่มซะมากกว่าเลยนะครับ แต่ว่านิ่มเนี่ยนะ ความเร็วสูงขึ้นแล้วนะครับ ที่ไม่ได้เทียบกับความเร็วต่ำและความเร็วสูงขึ้นแล้วเนี่ย ตัวปลายมันจะนิ่มแบบกำลังโอเคนะครับ ไม่ได้นิ่มแบบโยนนะครับ แต่ความเร็วความเร็วต่ำเหมือนตอนแรกนะ มันจะนิ่มแล้วก็มีโยนมาบ้าง แต่ตอนนี้ความเร็วสูงขึ้นแล้วก็ นิ่มแบบไปได้แบบเรื่อยๆ สไตล์รถยุโรปหน่อยนะครับ และช่วงล่างก็ มีความแน่นอยู่ระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่ได้แน่นมากอะไรสักขนาดนั้น ไปซะทีเดียว นะ ตัวพวงมาลัยเนี่ยก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าที่ไม่ได้แบบว่าเบาโหวงแล้วก็ไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับ ภายใต้พวงมาลัยเนี่ยมันยังมี feedback กลับมาบ้างนะครับ อย่างเช่นเวลาโดน ลูกอะไรต่างๆบนถนนเนี่ยมันมี feedback กลับเข้ามาในตัวมือจับพวงมาลัยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าดีมากเลย เดี๋ยวลองเหยียบนะครับ ความเร็วต่ำนะ สัก สามสิบ ไปสัก แปดสิบ ก็พอไปครับ comfort สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ อ่า ใช้ได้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 นะ พวงมาลัยก็นิ่ง รถเก็บอาการดี นะครับ ผมขอสรุปนะครับสำหรับ first impression วันนี้ได้ขับกันเล็กๆ น้อยๆนะวนแถวๆนี้ไม่ได้แบบว่าขับความเร็วสูงอะไรมากนะครับ ผมค่อนข้างที่จะประทับใจกับช่วงล่างอยู่ระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งมีความนิ่มอยู่ แต่ว่าตัวนิ่มของเขามีความแน่นอยู่ในนั้นด้วยนะครับ อาจจะไม่ได้แน่นมากเหมือนรถยุโรป แต่ผมว่า set up มาโอเคอยู่เลยนะนะครับ การเทของรถก็ไม่ได้เยอะมากเวลาเข้าโค้งนะครับ ซึ่งเขาก็ถือว่าทำมาได้ดีนะครับ ถึงแม้ตัวช่วงล่างเนี่ยจะไม่สามารถปรับได้เนาะ คู่หน้าเหมือนที่พูดไปนะครับ Double Wishbone และด้านหลังเป็น five link หรือว่า Multi Link ที่มีก้านเพิ่มมา หนึ่ง อัน อาจจะมีโยนบ้างนะถ้าขับต่ำมากๆ แต่วันนี้ผมนั่งแค่คน สอง คนก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมาก ถ้านั่งเต็มคันอาจจะดีกว่านี้ ความเร็วสูงขึ้น หกสิบถึงแปดสิบ ผมรู้สึกว่าตัวความโยนปลายๆมันเริ่มหายไปแล้วนะครับทำให้มันยังมีความนิ่มที่รู้สึกเหมือนรถยุโรปได้อยู่ตัวนี้ถ้าความเร็วสูงขึ้นเนาะแต่ว่าเกินนั้นผมไม่ได้ลองมากอะไรขนาดนั้น เพราะว่าวันนี้รถค่อนข้างที่จะติดแล้วก็ระยะทางสั้นๆนะเป็น first impression ไปก่อนนะครับวันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับตัวพวงมาลัยเนาะพวงมาลัยไฟฟ้ามีระยะฟรีมาให้เล็กน้อย แต่ว่า response นะครับหรือว่าการ feedback ของพวงมาลัยเนี่ยเวลาขับความเร็วต่ำๆหรือว่าความเร็วกลางๆ ก็ถือว่าโอเคนะครับมี feedback เข้ามาถึงพวงมาลัยเลยนะครับซึ่งผมชอบนะเวลาพวงมาลัยไฟฟ้าทำแบบนี้ได้นะครับมันจะมีการ feedback กับเราเพื่อทำให้เราเนี่ยขับรถแล้วรู้สึกไม่ได้แบบว่าขาดตัวกับรถยังเป็นหนึ่งเดียวกับรถอยู่เหมือนเวลาขับรถยนต์ปกตินะครับซึ่งผมค่อนข้างที่จะชอบนะครับและการหมุนพวงมาลัยนะครับผมว่าหมุนได้แบบโอเค เพราะว่าประมาณแค่ สอง ทีก็สุดแล้วนะครับไม่ได้แบบว่าหมุนเยอะมากด้วยนะครับพวงมาลัยสปอร์ตก็มีความหนักขึ้นนะครับระยะฟรีเท่าเดิมนะครับก็ผมลองให้ได้ประมาณนี้สำหรับ first impression กับเจ้าฉางอัน Avatr สิบเอ็ด คันนี้ครับ วันนี้นะครับเอิร์ธต้องขอขอบคุณทาง Eternity at One นะครับที่ให้เรามาทดสอบเจ้า Avatr สิบเอ็ด คันนี้ก่อนใครเลยนะครับ คันนี้เป็นสเปคไทยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พวงมาลัยขวาแล้วนะครับ ต้องขอบคุณทางทีม Eternity at One จริงๆนะครับที่ให้เรามาทดสอบก่อนเลย
สำหรับราคาขายนะครับของเจ้า Avatr สิบเอ็ด คันนี้นะครับ ตัว Standard ตัวเริ่มต้นอยู่ที่ สองล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ และเพิ่มอีก สองแสน ขึ้นไปตัวท็อปตัว Long Range เนี่ยนะครับ จะได้อยู่ที่ สองล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับราคาแต่ผมตั้งใจไว้ตอนแรกว่าตัว Standard จะต่ำ สอง ล้านนะครับ แต่ก็เกินมานิดนึงนะครับ ก็ต้องลองดูกันนะว่าใครอยากได้แบบไหนสำหรับ สอง รุ่นนี้ แต่ก็ต้องบอกก่อนว่า Avatr สิบเอ็ด เนี่ยนะครับสำหรับ สองร้อย คนแรกนะครับ หรือว่าก่อน สามสิบเอ็ด ธันวาเนี่ยนะครับ จะมีตัวที่เป็นราคาพิเศษนะครับ ตัว Standard Range นะครับ จะเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ และตัว Long Range เนี่ยนะครับ จะอยู่ที่ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นราคาที่ดีใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับ ลดลงมาเพิ่มอีกแสนหนึ่งทั้งสองรุ่นเลยนะครับ
เป็นกันบ้างทุกคนสำหรับเจ้า New ฉางอัน Avatr สิบเอ็ด คันนี้ครับ เอิร์ธบอกเลยว่า Avatr สิบเอ็ด เนี่ยเป็นรถยนต์ที่น่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่าตัวชนที่ชนจริงเนี่ยก็คือ Tesla Model Y แต่ว่ามาแบบนี้หรูหรากว่าเยอะให้ออปชันมามากมาย แล้วก็พร้อมกับเนี่ยประตูไฟฟ้าลูกเล่นอะไรต่างๆ ให้มาให้รถมันดูแพงดูหรูมากๆเลย ใครนะครับที่สนใจ The New ฉางอัน Avatr สิบเอ็ด คันนี้นะครับหรือว่าฉางอันรุ่นอื่นๆสามารถไปชมที่โชว์รูมของฉางอันทั่วประเทศเลยครับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ